ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสามสิบธันวาคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เจ้านี้ระเด่นแนวทางสิบล่างสี่ตัว หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูล ระเด่นสิบล่างหก เจ็ด แปด เก้าต่อไปเจ้านี้ สิงห์คะนองนาแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทางล่างแบบสามตัว แบ่งปันสอง สี่ แปด สอง สี่ แปด อดีตที่แล้วสาม สี่ ห้า ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สี่ แปด สามตัวเป็นแนวทาง เจ้าสิงห์คะนองนาเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้เอ้ยคนราศีเมษ วี สี่ ล่าง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับท่านเก้า แปด สี่ สอง เก้า แปด สี่ สอง ก็ผ่านแปดสิบล่างผ่านแปดสิบล่าง แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ เราไป ชมกันเลยเจ้าคนราศีเมษก็แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สี่ตัว เป็นแนวทางคนราศีเมษแนวทางล่าง วี สี่ ก็ขอบคุณแนวทาง ถ้าผู้ชมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับท่านก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเอกมินมาประจำต่อไป เจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งบน สาม เจ็ด สาม เจ็ด และก็แบ่งปันชุด เจ็ด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด สองชุดวิ่งสามและก็วิ่งเจ็ด วิ่งสองตัวเป็นแนวทางขอบคุณมาก ต่อไปครับใหม่นี้คนราศีเมษแบ่งปันแนวทางล่าง V สอง แบ่งปันแปดเก้าครับท่านแปดเก้านะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านแปดผ่านแปดสิบล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง คนราศีเมษเจ้าของแนวทาง V สอง แนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อไปเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้นิติจัดไปจัดมาเป็นแนวทางครบบุญ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับท่านอดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านนะท่าน เจ้า สทวชสนวครับท่านอดีตที่แล้วก็ผ่านตรองเจ็ดห้าเจ็ด ครบโบนศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางครบบนศูนย์สี่หกแปดเก้า และก็แบ่งปันแนวทางสามตัวตรงจากเจ้าสทวชสนว คัดเหลือหกสี่หกหกสี่แปดหกสี่เก้าหกหกหก หกหกแปดหกหกเก้าหกแปดหกหกแปดแปด หกแปดเก้าหกศูนย์หกหกศูนย์แปดตามด้วยหกศูนย์เก้าครับท่าน รวมสิบสองชุดเป็นแนวทางก็ขอขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้อัคคีชายกุลแบ่งปันแนวทางหลักร้อย ดับห้าตัวเหลือห้าตัวเป็นแนวทางหลักร้อยครับท่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านครับนะอดีตที่แล้วก็ดับสี่ห้าแปดหนึ่งหกเหลือเจ็ดเก้าศูนย์สองสาม อดีตที่แล้วก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับก็ดับห้าหก สองแปดสามเหลือศูนย์สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง เหลือศูนย์สี่เจ็ดเก้าหนึ่งห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากไปต่อการเจ้านี้โคนบนฟ้า แนวทางหลักร้อยแปดตัวครับท่านแบ่งปันสี่สองเจ็ดเก้า สี่สองเจ็ดเก้าแปดหกห้าหนึ่ง รวมแปดตัวเป็นแนวทางหลักร้อยเจ้าโคนบนฟ้า ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยครับนะ ต่อไปเจ้านี้เอ้ยหลักร้อยปรีชาโจ ตัวเต็มแบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดและก็คัดเหลือศูนย์สองสี่ ขอบคุณมากเจ้าของข้อมูล เจ้าปรีชาโจแนวทางหลักร้อยไปต่อก่อนเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางรอสอนอบนร้อยสิบหน่วยบนสองฝั่ง ฝั่งซ้ายศูนย์หนึ่งสองสามฝั่งขวาหกเก้าสอง อดีตที่แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดและก็หนึ่งสี่เจ็ด อดีตที่แล้วก็ครบแนวทางใหม่นี้ก็ศูนย์หนึ่งสองสามและก็หกเก้าสอง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางบนรอสอนอร้อยสิบร้อยสิบหน่วยสามแถว อดีตที่แล้วก็ผ่านสองแถวหลุดหนึ่งแถว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแถวที่หนึ่งสี่กับหก แล้วก็แถวที่สองเจ็ดเก้านะแถวที่สองเจ็ดเก้าแถวที่สามสองหก สามแถวชนหกนะท่านชนแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สาม ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางรอสอนร้อยสิบหน่วยแบ่งปันแนวทางร้อยสิบหน่วยสองแถวนะท่านสองช่องนะ แนวทางใหม่นี้ครับสองสี่ศูนย์และก็สองสามสี่หก อดีตที่แล้วสองห้าหนึ่งและก็ สี่ห้าหกแปดชนห้า แนวทางใหม่นี้ก็ชนสองชนสี่ชนสองชนสี่แนวทางร้อยสิบหน่วย ต่อไปเจ้านี้เอ้ยแนวทางวิ่งบนตัวเดียวครับท่านเคียวนะเคียวแบ่งปันแนวทางวิ่งบนหกหนึ่งตัวเป็นแนวทาง แนวทางวิ่งบนก็คือแนวทางวิ่งร้อยสิบหน่วยนั่นเอง ก็ขอบคุณมากยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางหลักร้อยสุดที่สองแบบสองตัว อดีตที่แล้วเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับนะสองสามสองสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางหลักร้อยหลักร้อยนะ อดีตที่แล้วเจ็ดแปด ต่อไปเจ้านี่อีนันน้อย แบ่งปันแนวทางวิ่งโรค หนึ่งกับสองวิน หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปด แบ่งปันคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแปด สองหนึ่งสองห้าสองแปดการหนึ่งสี่สี่สอง สี่สามเก้าสี่ ก็เป็นแนวทางจับคู่นะท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านนะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับนะ ก็ขอบคุณ กำลังใจและก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกัน คลิปหน้าคลิปต่อไป ก็ขอสวัสดีครับ